Beyond Border, Racing to the Future.
สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ วิดีโอนี้ครับ ถึงคราวของ Intel Gen สิบสอง นะครับ Alder Lake กันแล้วกับเมนบอร์ดที่วันนี้เราจะสามารถเอาเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้มาทดสอบความแรงของ ซี พี ยู และเปิดเผยประสิทธิภาพในการใช้งานจริงกันได้ ไม่ว่าจะเอาไปเล่นเกม เอาไปตัดต่อวิดีโอ เอาไปสตรีมมิ่งทำได้หมดแล้วนะครับ โดยเมนบอร์ดที่เราจะพูดถึงในวันนี้แล้วจะเอามาทดสอบประสิทธิภาพกันในวันนี้ก็คือ BioStar แซด หกเก้าศูนย์ จี ที เอ ในซีรีส์ Racing ครับ จี ที เอ นี่เพลงต้องมาแล้ว <laughs> เพลงคลอคลอกันไปเลยนะฮะ อ่ะ นี่แหละครับคือโฉมหน้าค่าตาของเจ้า BioStar Racing แซด หกเก้าศูนย์ จี ที เอ อันนี้คือตัวกล่องของเขานะครับ ก็ตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาจะเป็นตัวเมนบอร์ด แซด หกเก้าศูนย์ รองรับ Intel Gen สิบสอง ไม่ว่าจะเป็น Core ไอ สาม ที่จะมาในอนาคต Core ไอ ห้า Core ไอ เจ็ด และ Core ไอ เก้า ที่ออกมาแล้วด้วยนะครับ ที่สำคัญครับเขายังรองรับกับ ดี แรม ที่เป็นตัว DDR4 ด้วยนะครับ ซึ่งการรองรับ ดี แรม เนี่ยที่เป็นตัว DDR4 เนี่ยหลายคนก็มองว่าอุ้ยมันตกรุ่นหรือเปล่า หรือว่ามันมี DDR ห้า มาแล้วทำไมถึงยังรองรับ DDR สี่ หรือ DDR โฟร์ อยู่นะครับ ต้องบอกกันก่อนเลยว่า DDR ห้า มีโอกาสที่จะขาดตลาดสูงมากนะครับ หลังจากนี้ไปโอกาสที่อาจจะไม่พอขายหรือราคาของเขาก็ยังค่อนข้างสูงอยู่อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่ณตอนนี้นะครับ ดังนั้นสำหรับหลายๆคน DDR4 ก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีอยู่นะครับ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้สูง บางคนมี DDR4 อยู่แล้ว บางคนอยากจะอัปเกรดแค่ ซี พี ยู กับเมนบอร์ด แค่มีเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้กับ ซี พี ยู ที่เป็น gen ใหม่ ก็สามารถเอาไปสลับสับเปลี่ยนจากเครื่องเดิมๆของเพื่อนได้เลยนะครับ นี่แหละครับคือทิศทางของเมนบอร์ดตัวนี้ครับที่มันออกแบบมาเอาแบบใช้กันง่ายๆนะครับ ไม่ต้องจ่ายแพงสำหรับการอัปเกรดอื่นๆด้วย ราคาค่าตัวของเขาก็ไม่ได้สูงเมื่อเปรียบเทียบกับเมนบอร์ด แซด หกเก้าศูนย์ ตัวอื่นๆนะครับ ค่าตัวของเจ้านี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท พร้อมกันนั้นก็จะสามารถเปิด pre-order ให้สั่งซื้อกันได้ด้วย ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับอ่ะเราพูดกันมามากแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเจ้าเมนบอร์ดและโฉมหน้าของเจ้า กล่องตัวนี้กันอย่างเต็มๆเลยไปเนี่ยแหละครับตัวกล่องนะครับหน้าตาของกล่องของเจ้า BioStar นะครับ Racing แซด หกเก้าศูนย์ จี ที เอ นี่ก็จะมีคล้ายๆกับเป็น โมเดลรถป่ะเป็น Metaverse นะเหมือนแบบ Mark Zuckerberg มาฮะ <laughs> มาแบบนี้เหมือนเป็นเครื่องยนต์มากกว่านะผมมองแบบนั้นนะครับก็จะมีการรองรับนะครับ ซี พี ยู ที่เป็น Gen สิบสอง นะฮะนี่เลยแปะเอาไว้ด้านข้างกล่องนะครับเป็น Intel Gen สิบสอง แล้วก็ชิปเซ็ต แซด หกเก้าศูนย์ แปะเอาไว้ตรงนี้นะครับ เป็นการรองรับต่างๆของตัวเมนบอร์ดก็ทำได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายนะครับ รองรับทั้ง พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ นะครับ แลน นะครับเป็น สองจุด ห้า จี นะครับ มี พี ซี ไอ อี ครับที่เป็นตัว สี่จุดศูนย์ แล้วนะครับ ระบบในเรื่องของภาคจ่ายไฟก็จะมี ด็อกเตอร์ Moss นะครับตัวนี้ การเชื่อมต่อครับเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง Type C ด้วยนะครับมีในเรื่องของ Digital พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เป็น controller ต่างๆ ในส่วนของภาคจ่ายไฟนะครับ เป็นการควบคุม Frequency Control นะครับ เนี่ยเขาระบุเอาไว้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ให้มีประสิทธิภาพของตัว System โดยภาพรวมให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นั่นเองนะครับ สเปคของ Motherboard นะครับ ชิปเซ็ตก็เป็น แซด หกเก้าศูนย์ นะครับ เป็นไซส์ เอ ที เอ็กซ์ นะครับ ภาคจ่ายไฟ สิบเจ็ด เฟส รองรับ แรม นะครับ ที่เป็นตัว DDR4 อ่า นี่นะฮะ เขียนเอาไว้ชัดเจน DDR4 นะครับ พี ซี ไอ อี ครับ รองรับการ์ดจอนะครับ ช่องเสียบการ์ดจอจะเป็น พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ นะครับ มีช่องเสริมมาเป็น พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ที่เป็นตัว เอ็กซ์ สี่ นะครับ แล้วก็ พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ ที่เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง อีก สอง ช่องนะฮะ มี เอ็ม ดอท ทู ที่รองรับ สอง ช่องในรูปแบบของ พี ซี ไอ อี Gen โฟร์ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องเป็น พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ นะครับ Wi-Fi นะครับ Support Wi-Fi ด้วยนะฮะ มีการ์ดที่สามารถใส่เพิ่มได้นะครับ เป็น สองสองสามศูนย์ นะไซส์ของเขานะ ช่องเชื่อมต่อก็จะมีเพิ่มเติมให้ในส่วนของตัวต่อหน้าจอนะครับ ทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ DisplayPort นะครับ ยู เอส บี ครบถ้วนนะครับ แล้วก็พอร์ตด้านหลังอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ระบุเอาไว้เต็มๆ อัดแน่นเลย แกะกล่องตัวเมนบอร์ดออกมานะครับ โอ้โห โฉมหน้าเมนบอร์ดโฉมหน้าค่าตา ดูดีนะ ดูโอเคเลยอะเมนบอร์ดมันจะเหมือนประมาณหนัง Thor Ragnarok นะฮะ ในช่วงที่ต่อสู้คล้าย Gladiator นะ paint หน้า paint ตัวเมนบอร์ดนี่คล้ายๆกันเลยกับในภาพยนตร์นะฮะ อุปกรณ์ที่เขามีมาให้ก็จะเป็นสาย SATA มาให้นะครับ ส่วนนี้มีเป็น ดี วี ดี driver อยู่นะฮะ อันนี้เปลี่ยนเป็นตัว ยู เอส บี ได้แล้ว <laughs> เปลี่ยนเป็น ยู เอส บี จบเลยเนี่ย เพราะว่าหลายๆคนไม่มีช่องอ่าน ดี วี ดี แล้วนะครับ อันนี้เผื่อไว้ในอนาคตเนาะ ถ้าเป็น ยู เอส บี ได้จะแจ๋วมากนะครับ คู่มือโอ้โห หนาปึ๊กเลย หนามากจริงๆสำหรับตัวคู่มือนะครับ มีประโยชน์มากนะตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อาจจะไม่คุ้นชินนะครับกับการประกอบคอมหรือการแก้ปัญหาหรือการติดตั้งตัวเมนบอร์ดก็ตามทีนะครับ หรือแม้แต่การใช้งานต่างๆ เพื่อนๆสามารถมาอ่านในคู่มือได้นะครับ ใครที่บางที ถาม ADBIG มาว่าอย่างนู้นอย่างนี้ทำอะไรลองไปดูคู่มือกันก่อนนะครับ มีคำตอบทุกอย่างอยู่ในนี้นะฮะบางที ADBIG ก็ต้องไปดาวน์โหลดคู่มือมา เพื่อมาตอบปัญหาให้เพื่อนๆนั่นเอง <laughs> เนี่ยอันนี้คัมภีร์นี้สำคัญสำหรับคนที่อยากจะแก้ปัญหาในเรื่องของเมนบอร์ด แรม ซี พี ยู อะไรต่างๆ มาดูในนี้ได้นะครับอ่ะถัดมาครับเรามาดูตัว motherboard กันนะครับ โอ้ว้าวโอ้ว้าวสีสวยจริง นะฮะตัวเมนบอร์ดสีสันถือว่าสดใสนะครับจะเรียกว่าสดใสไหม อืมก็ได้นะครับแต่มันก็จะมีความน่าค้นหาในสีที่เขาใช้ก็คือสีดำตัดด้วยสีออกแนวมิ้นมิ้นอ่ะเนี่ยลวดลายเขาจะออกแนวมิ้นอ่ะ สวยนะเหมือนเป็นนักรบ ที่อย่างที่บอกก็คือในหนังจริงๆนะ ตอนนี้นรกจริงๆคล้ายจริงๆนะครับตัวเมนบอร์ดเองสีผมชอบนะครับหลักๆนะฮะตัวนี้ก็ใส่ ซี พี ยู นะครับที่เป็น Socket แอล จี เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ หรือ Gen สิบสอง ได้ตัว แรม สี่แถวนะครับตัว แรม เองก็จะเป็น แรม แบบ DDR4 นะครับ Dual Channel นะครับสี่แถวใส่ตรงนี้เรียงกันได้เลยนะครับในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อไฟเลี้ยงสำหรับ ซี พี ยู อยู่ด้านบนนะครับแล้วนี่ฮะบริเวณภาคจ่ายไฟมีพัดลมระบายความร้อนด้วยโอ้โหตัวนี้จะสูงนิดนึงนะครับเนี่ยตัวนี้จะสูงหน่อยมีพัดลมด้วยนะฮะเสริมการระบายความร้อนเช่นกันกับบริเวณ ภาคจ่ายไฟตรงนี้ก็มีพัดลมซ่อนอยู่ด้านในนะครับ ฮีทซิงค์ สวยงามนะฮะออกแบบได้ น่าสนใจดีทีเดียวนะครับนอกเหนือจากนี้ครับด้านนี้จะเป็นช่องเชื่อมต่อไฟเลี้ยงนะครับ เอ ที เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ พินบนเมนบอร์ดนะครับช่องเชื่อมต่อพัดลมนะฮะนี่ครับพัดลม ซี พี ยู ก็จะอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับมีมีพัดลมเสริมมามีช่องเชื่อมต่อที่เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับแบบ header สิบสอง โวลต์แล้วก็ เอ อาร์ จี บี ที่เป็น ห้า โวลต์บริเวณตรงนี้ นี่เพียบเลย ตรงนี้จะเป็นหัวเชื่อมต่อ Type C นะครับ หัวเชื่อมต่อ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ SATA มากันจุใจครับ แปด พอร์ตสำหรับ SATA สำหรับด้านล่างนะครับอ้อตรงนี้น่าสนใจนะฮะ เป็นพอร์ตเชื่อมต่อ Thunderbolt นะครับ มีในเรื่องของ ด้านนี้ สอง อันจะเป็น ยู เอส บี แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว Switch นะครับ เป็น Front Panel Switch ต่างๆ นะ พร้อมตรงนี้เป็น Speaker นะครับ มีตัวนี้เป็น Audio นะครับ การ์ดจอนะครับที่เป็น พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ จะต่อด้านบนตรงนี้ นี่เชื่อมต่อตรงนี้ Expansion Slot สำหรับตัวการ์ดจอ พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ ด้านล่างนะครับนี่ฮะสองอันนี้จะเป็นตัว พี ซี ไอ อี นะครับที่เป็น สามจุดศูนย์ แล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็น พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ นะครับสำหรับไว้ต่อพวกการ์ด Capture Sound Card อะไรต่างๆได้ เอส เอส ดี นะครับนี่สามตัวเนาะเป็น สี่จุดศูนย์ สอง ตัวและ สามจุดศูนย์ หนึ่ง ตัวนะครับ เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี เป็นไงฮะชมหน้าค่าตาของเมนบอร์ดดูดีนะ ดูดีเลยดูดีเลย สีสันถือว่าสวยงามนะครับ แปลกตาดีทีเดียวนะฮะ header สำหรับพัดลมนอกจากบริเวณด้านนี้แล้ว ก็จะมีบริเวณด้านล่างตัวนี้ หนึ่ง ตัว สอง ตัวนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะฮะ จะมีในฝั่งของพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลัง เดี๋ยวมาดูกันว่า อัดแน่นแค่ไหนนะครับ อันนี้จะเป็นช่องเชื่อมต่อด้านหลัง นี่ ลอกตรงนี้ออกมาเลยก็แล้วกัน ชึบ ประกอบไปด้วย Display Port นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ดี วี ไอ นะครับ เป็นตัวพอร์ตเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ หัว Wi-Fi ตรงนี้นะครับ มีในส่วนของหัวเชื่อมต่อที่เป็นตัวเมาส์และคีย์บอร์ดแบบ พี เอส ทู ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ยู เอส บี ตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี สิบ กิกะบิต สอง พอร์ตนะครับ สาม พอร์ต สี่ พอร์ต ห้า พอร์ต และ หก พอร์ต ด้วยกันนะฮะ เป็น ยู เอส บี สิบ กิกะบิต นะครับ รวมกันเป็น หก พอร์ต LAN นะครับ เป็น LAN สองจุด ห้า จี นะฮะ อันนี้เป็น Audio นะครับ เป็น Jack Audio ให้ ด้านหลังเอง นี่ พี ซี บี ก็สีดำแบบนี้สวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ไอ โอ Panel นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ตัว ไอ โอ Panel ด้วยมือตัวเองแล้วนะครับ ป้องกันบาดได้แล้วตรงนี้ เพราะว่าเขาติดตั้งมาให้ในตัวเลยนะครับ อ่ะ นี่ก็คือโฉมหน้าของเมนบอร์ดนะครับ Racing แซด หกเก้าศูนย์ จี ที เอ จาก BioStar เดี๋ยว ADBIG ไปลองประกอบเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูกันครับ ว่าประสิทธิภาพของเขาจะเป็นอย่างไรจะแรงแค่ไหนสมการรอคอยหรือไม่บนเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ จะขับประสิทธิภาพได้ดีแค่ไหนตามไปดูกันต่อได้เลยครับ เรียกว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับประสิทธิภาพนะบน Intel Gen สิบสอง นะครับ และควบคู่กับ RAM DDR4 นะครับบนเมนบอร์ด Racing แซด หกเก้าศูนย์ จี ที เอ จาก BioStar นะครับ ถ้าเพื่อนๆมองหาเมนบอร์ดสักตัวนะครับที่ยังรองรับ DDR4 อยู่นะฮะรองรับ RAM DDR4 อยู่นะฮะแต่สามารถใช้คู่กับตัว ซี พี ยู ที่เป็น Intel Gen สิบสอง ได้ ไม่ว่าจะเป็น Core i ห้า ไอ เจ็ด หรือ Core ไอ เก้า นะครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยนะฮะกับราคาค่าตัวที่จะว่าสูงไหม ก็ไม่สูงนะเมื่อเปรียบเทียบกับตัว แซด หกเก้าศูนย์ หลายๆตัวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่อยากจะได้เทคโนโลยีใหม่ๆสดๆเลยนะฮะแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะมีที่เป็นการรองรับ Intel Gen สิบสอง กับ RAM ที่เป็นตัว DDR ห้า อยู่เหมือนกันนะฮะถ้าอยากได้สุดทางก็ไปทางนั้นได้แต่แน่นอนครับงบประมาณก็ต้องบานปลายเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คนที่งบจำกัดตัวนี้ได้เลยนะครับอัปเกรด ซี พี ยู อัปเกรดตัวเมนบอร์ดแล้วก็ใช้ของเดิมได้เลยสำหรับการระบายความร้อนเองใครที่สงสัยนะฮะว่ามันเนี่ยสามารถใช้กับตัวชุดระบายความร้อนอันเดิมของเราได้หรือเปล่านะครับต้องบอกว่าได้และไม่ได้นะครับสำหรับในหลายๆยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะมีตัวขายึดนะครับที่สามารถส่งมาสลับสับเปลี่ยนให้ได้นะครับก็คือเราจะเปลี่ยนตัวแค่ขายึดแล้วก็ใส่กับซ็อกเก็ตตัวนี้ได้เลยนะครับแต่บางยี่ห้อก็อาจจะไม่มีทั้งนี้ทั้งนั้นลองไปเช็คกับตัวยี่ห้อ cooling ของเราก่อนนะครับอย่างพวก Corsair Be Quiet Thermaltake Cooler Master แบบนี้เขามีให้นะครับแค่ติดต่อหน้าเพจเขาก็ส่งมาให้เราแล้วนะลองไปดูกันก็แล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับเจ้า Racing แซด หกเก้าศูนย์ จี ที เอ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งเมนบอร์ดที่น่าสนใจราคาไม่สูงดีไซน์สวยเลยทีเดียวนะครับใครที่สนใจก็จัดกันได้ผมแปะลิงก์ไว้แล้วใต้ description นะครับ pre-order กันได้เลยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทาง BioStar นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับเมนบอร์ดตัวนี้นะครับประกันสามปีโดย ดับเบิลยู พี จี นะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ